อ่ะแต่มาต่อกันด้วยหนึ่งในนักแสดงที่สืบเนื่องมาจากซีรีส์
นะครับ
Coffee Prince ดีกว่า
อืม อืมเอ่อเรียกว่าน้องชายคนนี้เนี่ยก็มีสีผิวที่ตรงกันข้ามกับผมนั่นเอง <laughs> นะครับน้อง Tao นะครับนี่นะฮะ
เธอ
มันมันจะหล่อไปไหนแล้ววันนั้นรู้สึกว่า Tao มาขอถ่ายรูปคู่กับผม
เหรอ
เด็กคนนี้ไม่รู้จักเออว่าอะไรเป็นอะไร
ค่ะ
ไม่รู้จักว่าพี่ต้องจะหลบอยู่มุมไหนพี่หามุมไม่ถูกเลยพี่ว่าเออ
อ๋อ
มายืนข้างหน้าเพื่อจะรับแฟลชก็หน้าใหญ่
เออเออ
พังละเละเทะเลย Tao พี่ไม่ถ่ายละกันพี่ไปรีทัชเอาละกัน
พี่ขอแสดงบทอื่น
เออนะครับ
นะอ่ะก็ซึ่งก็อย่างที่บอกนะคะ ก็ให้กำลังใจ
อืม
ชาว เอ เอฟ ด้วยนะคะ ที่อยู่ในเรื่องทั้งปั๊มเบนบอส แล้วก็ Tao งั้นอัปเดตเรื่องของ
อืม
Tao หน่อยดีกว่า พี่โจเพิ่งไปเจอมาเป็นไงบ้าง
อ้าวนี่อ่าตอนนี้ Tao คือจะมีหนังอ๋อมีหนังเรื่องใหม่ครับอ่าน้องก็จะมาบวงสรวงหนังเรื่องใหม่นะครับเออน้องน้องจะ
อะไรนะ บัวสัว
บวงสรวงได้ได้ได้ พี่พูดไม่ชัดตัวไหนเลยเนี่ยเฮ้ยอย่ามาทัดสิคงกำลังจะเป็นอะไรอย่างนี้หนังนี่ก็เริ่มแอบถ่ายไปแล้วคือจะบอกว่าหลายๆ ครั้งที่การถ่ายทำภาพยนตร์หรือถ่ายทำละครเนี่ยบางครั้งเขาจะถ่ายไปก่อนแล้วก็หาฤกษ์ดีๆเหมาะๆนะครับมาบวงสรวงแล้วก็เชิญชวนนักข่าวมาถ่ายแล้วอาจจะมีเล่นซีนสั้นๆถ่ายรูปคู่พระนางอะไรกันแบบนี้นะครับนี่ก็อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
เออซึ่งเขาบอกว่าเรื่องนี้ภาพยนตร์เรื่องใหม่นะคะ ที่ Tao ร่วมแสดงเนี่ยเล่นกับพระเอกรุ่นใหญ่วงเล็บขวัญใจตลอดศพ
อืม เรียกว่ากรี๊ดแตกอะไรทีมงานนี่ทีมงานกรี๊ดใส่หูผมเลยนะครับเนี่ย
เออขอใบ้ว่าเพิ่งมีภาพยนตร์ออกมาเมื่อไม่นานมานี้ เอ
วิลสมิธ
อ วิลสมิธใช่แล้ว เอ็ม ไอบี
ใช่ เอ็ม ไอ บี
ถูกถูก
นี่คือจะเล่นกับทอมมี่ลีโจนด้วย
ก็ตอนแรกจะจะ cast พี่โจมาเล่นไง <laughs> สีผิว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ฉัน ฉันรู้สึกว่าฉันถูกเหยียดผิวฉันจะถูกเนรเทศออกจาก
ก็จะ
อย่าอย่าเยี่ยงกลายอย่าอย่าเยื้องกลายไปแถวบ้านบางระจันนะพี่พี่จะพี่จะยกพวกตี
ยก ไม่ได้เหี่ยวจริงว่าผู้ชายไทยสิวเข้มๆอย่างเงี้ยเท่จะตาย
สิวอะไรล่ะผิว <laughs> ว่าคนอื่นมาสิวเข้มๆ
สีผิว
สิวสิวหัวดำเหรอหรือยังไงเอาเอากลับมาที่เรื่องราวของน้อง Tao กันต่อก็รอติดตามแล้วกัน
อืม
เดี๋ยวให้กำลังใจน้องกันนะครับเอาละนะ
ใช่แล้วค่ะ